ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ 4.2 รายงานผลการ ดำเนินการเป็นผลงานของคณะกรรมการศึกษานะครับเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการ การศึกษารายงานผลครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธาน ผมเอกวินโชคประสบรวยครับสมาชิกสภากรุงเทพเขตราชเทวีครับ ท่านประธานที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมนายเอกวินโชคประสบรวยเป็นประธานคณะกรรมการการศึกษาขอรายงานสรุปผลคณะกรรมการประจำปี 2567 ต่อ สภากรุงเทพมหานครเพื่อเป็นไปตามมาตรา 38 แห่งพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการกรุงเทพพ.ศ. 2528 ขออนุญาตประธานสภา ให้เจ้าที่ เปิด present ครับคณะกรรมการศึกษาประกอบด้วย ผมนายเอกวินโชคประสบรวยประธานคณะกรรมการ นางลัคนาภักดีนฤนาถรองประธานคณะกรรมการคนที่หนึ่งนางอนงเพชรทัศน์รองคณะกรรมการ คนที่สอง นายณภักดิ์ เพ็งสุขกรรมการนางสาวนภัสสรพระ ละวีพงศ์กรรมการนางสาวนิพาพันธ์จึงเลิศสิริกรรมการนางสาวมัทุรสเบนกรรมการ นางสาวรัติการแก้วเกิดมีกรรมการนายสราวุธอนันต์ชนกรรมการนายสารัตน์ม่วงสิริกรรมการ คณะกรรมการศึกษาได้พิจารณาศึกษาและติดตาม การดำเนินงานของกรุงเทพมหานครดังนี้ 1. ติดตามความคืบหน้าการจัดการเรียนการสอนดนตรีการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพนักเรียนของโรงเรียนสังกัดกทม. 2. ติดตามความคืบหน้าการเปิดหลักสูตร การเรียนการสอนชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 อายุไม่น้อยกว่า 3 ปี ของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร 3. ติดตามความคืบหน้าค่ายลูกเสือของกรุงเทพมหานคร 4. ติดตาม แนวทางการวัดและการประเมินผลและการยกระดับการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร 5. หารือ แนวทางและหลักเกณฑ์การบริหารการจัดการงบประมาณด้านการศึกษาประจำปีงบประมาณ ต่อคนต่อปีการศึกษา 6. พิจารณาเรื่องร้องเรียนจากชมรม วิทยากรอิสลามศึกษากรุงเทพมหานครเรื่องขอให้ทบทวนและแก้ไขแนวทางการจัดการเรียนรู้วิชาอิสลาม ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครพ.ศ. 2565 เนื่องจากพบปัญหาในทางปฏิบัติ 7. ติดตามการบริหารจัดการ งานสาธารณสุข มูลฐานของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร 8. ศึกษาระบบ การจัดการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดโรงเรียนนานาชาติสังกัดกรุงเทพมหานคร 9. ติดตามผลดำเนินการ ด้านการศึกษา ตามญัตติที่เสนอต่อสภากรุงเทพมหานคร 9.1 ญัตติเรื่องขอให้กรุงเทพมหานครยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยการเปิดการเรียนการสอนโรงเรียนนานาชาติสังกัดกรุงเทพมหานคร 9.2 เรื่อง ขอให้กรุงเทพมหานครพิจารณาเปิดศูนย์การศึกษาพิเศษสังกัดกรุงเทพมหานคร 10 ติดตามปัญหาการขาดอัตรากำลัง ข้าราชการครูและบุคคลทางการศึกษา 11 ติดตามแนวทางและกระบวนการการจำหน่ายครุภัณฑ์โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร 12 ติดตามแนวทางการเบิกจ่ายงบประมาณค่าอาหารเช้าและอาหารกลางวันแก่นักเรียนโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร รายละเอียดตามเอกสารประกอบการประชุมที่สำนักเลขาสภากรุงเทพมหานครจัดส่งให้ ท่านสมาชิกสภากรุงเทพ ไว้ให้ทุกท่านแล้วครับท่านประธานจบการรายงานครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านเอกวินโชคประสบรวยนะครับ มีสมาชิกท่านใดจะแสดงความคิดเห็นหรือไม่ครับ ไม่มีถือว่าที่ประชุมรับทราบรายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการการศึกษา